อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป สอง นะครับวันนี้สัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาเรียนคณิตศาสตร์กับครูติ่งอีกนะครับในช่วงโควิดก็มารับใบงานกันในทุกวันจันทร์นะครับ อ่ะป สอง นะครับเราอยู่ในเรื่องในหน่วยที่หนึ่งนะครับหรือว่าบทที่หนึ่งจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน อ่าใบงานที่ หนึ่งจุดสอง นะครับจำนวน ไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน เมื่อนักเรียนได้แล้วนะครับอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะครับของนักเรียนชั้นป สอง นะครับเราไปดูกันเลยนะครับ อ่านคำชี้แจงให้เรียบร้อยป สอง หัดอ่านให้เรียบร้อยนะครับอ่านหัดอ่านให้ดีนะครับให้ถูกต้อง คำชี้แจง ให้นักเรียนปฏิบัติ กิจกรรมตามที่กำหนดต่อไปนี้ฝึกอ่านบ่อยๆเดี๋ยวก็คล่องนะครับ หนึ่ง เขียนตัวเลขอ่านตามครูเลยเนาะ เดี๋ยวพร้อมกันนะครับเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยแสดงจำนวนต่อไปนี้ โอเคสำหรับในใบงานที่แล้วครูก็ สอนเรานะครับในเรื่องของตัวเลขฮินดูอาราบิกว่าเป็นยังไงนะครับตัวเลขไทยเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้เราก็มาต่อ มาต่อในใบงานนี้กันก่อนนะครับ เอาเรามาดูเขาให้เรามาสามช่อง ช่องที่หนึ่ง ตัวหนังสือ ช่องที่สอง ตัวเลขฮินดูอาราบิก ช่องที่สามตัวเลขไทยนะครับ เขาให้เราเติมนะครับเขาให้ให้เราเติมตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับเราก็เริ่มเลยนะครับข้อหนึ่ง ตัวหนังสือคือสามร้อยหกสิบเอ็ด นักเรียนดูสามร้อยหกสิบเอ็ดมันจะง่ายขึ้นนะครับถ้านักเรียนสร้างตารางแบบครู หัดหัดวาดตารางเนี่ยอยู่เฉยๆนะครับในช่วงโควิดก็ ไม่ได้เขียนบ่อย เดี๋ยวเปิดเทอมมา ใช้ดินสอไม่คล่องนะครับฝึกลากตารางอ่ะ สามช่องเนาะช่องนี้ให้เป็นหลักหน่วย หน่วยอันนี้อะไรหน่วย สิบ แล้วก็ร้อย เราสร้างตารางแบบนี้จะง่ายนะครับอันนี้ข้อหนึ่งนะข้อหนึ่ง สามร้อยหกสิบเอ็ด ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง สามร้อยนักเรียนดูนะครับอะไรนะครับสามร้อยสามอยู่ในหลักร้อย หกอยู่ในหลักสิบ เอ็ดคำว่าเอ็ดนี่ก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งนะ นี่เรียบร้อยแล้ว ตัวเลขฮินดูอาราบิกสามร้อยหกสิบเอ็ดข้อหนึ่งยกไปเติมเลย ยกไปเติมเลย สามร้อยหกสิบเอ็ด โอเคอันนี้ช่องฮินดูอาราบิกคราวนี้เรามาดูตัวเลขไทย สามร้อยหก สิบเอ็ดเรียบร้อยแค่นี้เราก็ถูกแล้วนะครับ ปากกาปากกาเป็นอะไร อันนี้เราก็ถูกแล้วหนึ่งข้อ อ่าเราไปดูข้อสองนะครับไปดูข้อสอง ข้อสองเขาอ่านพร้อมกัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราไปทำเลยข้อสอง ต่อเนื่องเลยครับใช้ตารางเดิม อะไรครับ อะไรอยู่ในหลักร้อยเก้า อยู่ในหลักร้อย เห็นไหมหลักร้อยไหม เก้าร้อยเก้าสิบ อะไรอยู่ในหลักสิบครับเก้า เก้าร้อยเก้าสิบหลักหน่วยเลขอะไรเลขเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวเลขฮินดูอาราบิก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวเลขไทยก็ เขียนได้สวยนะครับ โอเค คราวนี้แค่นี้เองนะครับสำหรับ ในหัวข้อที่หนึ่งก็คงจะไม่มีอะไรเนาะนักเรียนลองไปทำหัดสร้างตารางนะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับ อ่าโอเคคราวนี้เราไปดู ใบอ่าหัวข้อที่สอง ตัวเลขฮินดูอาราบิก อ่ะข้อสองครับอ่านพร้อมกันเนาะเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และคำอ่านแสดงจำนวนต่อไปนี้ ให้เราเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และคำอ่านแสดงจำนวนต่อไปนี้ เราไปเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกก่อนเนาะพื้นที่จะพอหรือเปล่า ต้องเขียนตัวเล็กกัน โอเคต้องเขียนตัวเล็กหน่อยนะครับเพราะว่าเขาให้ คำสั่งมาเยอะเลย สองร้อยสามสิบเจ็ดใส่เลยครับ ตัวเลขอาราบิกก่อน สองร้อยสามสิบเจ็ด ตัวเลขไทย สองร้อยสามสิบเจ็ด คำอ่าน สองเขียนยังไง สองงสองลอ ยลอยไม่โทร้อย สามสอามสามสิบสออีบสิบเจ็ด จอเอ ไม่ได้คูดอเจ็ดสองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง นะ อ่ะไปดูข้อสอง อ่านพร้อมกันหกร้อยศูนย์สิบสี่หน่วย หกอยู่ในหลักร้อยมาก่อนเลยศูนย์อยู่ในหลักสิบใส่เรียงไปสี่อยู่ในหลักหน่วยเขียนเรียงไป หกร้อยสี่ เขาบอกว่าหกร้อยศูนย์สิบสี่หน่วยเราไม่เอาไม่ออกเสียงเลขศูนย์ตัวนี้นะครับอ่านเลยครับหก ร้อย สี่โอเคนะ อ่าปากกาหมด มาหกร้อยหกเขียนไงครับหกปสองสะกดพร้อมกันหกหก ร้อยรออยลอยลอยไม่โทร้อยหกร้อย สี่สออีสีเมฆสี่แค่นี้เองก็นี้ง่ายมากนะครับโอเคปสองนะครับก็คงจะมีเพียงแค่อ่าเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมทำการบ้านนะครับแล้วก็มาส่งวันจันทร์แล้วก็มารับใบงานใหม่ครับ สวัสดีครับ